大家好，可爱的粉丝们，春节快乐！สวัสดีวันตรุษจีนนะครับทุกคน หลังจากที่ผมเนี่ยได้ทำการถามทุกคนนะว่าอยากทำอะไรด้วยกันในวันตรุษจีน เราได้ให้ทีมงานของ Just Up นะครับ รวบรวมคำตอบของทุกคนมาเป็นโพลซึ่งโพลเนี่ยได้บ่งบอกแล้วว่า ทุกคนอยากให้ผมมาทำเกี๊ยวร่วมกันในวันตรุษจีนนั่นเอง ซึ่งตรงนี้นะก็เป็นวัตถุดิบที่จะมาทำเกี๊ยวแล้วนะครับผม แต่ว่าหลังจากที่ได้อ่านโพลมาทั้งหมดแล้ว ผมก็เกิดคำถามเป็นเด็กขี้สงสัย อยากรู้ว่า เออทำไมถึงต้องทำเกี๊ยวกินในวันตรุษจีนแบบนี้ ผมก็เลยไปหาความรู้มาเพิ่มเติมครับผมเกร็ดความรู้ การที่ต้องกินเกี๊ยวนะฮะในวันตรุษจีนเนี่ยก็เพราะว่าคำว่าเกี๊ยวในภาษาจีนเนี่ยอ่านว่าเจียวจื่อซึ่งคำว่าเจียวจื่อเนี่ยไปพ้องเสียงกับคำว่าซินจิ้วเจียวที่ที่แปลว่าปีเก่ากำลังจะผ่านไปแล้วปีใหม่เนี่ยก็กำลังจะมาถึงนั่นเองนะครับซึ่งคำว่าเกี๊ยวหรือว่าภาษาจีนที่อ่านว่าเจียวจื่อเนี่ยยังไปพ้องเสียงกับคำที่มีความหมายว่ารักใคร่กลมเกลียวกันอีกด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยในวันตรุษจีนแบบนี้เนี่ยชาวจีนหลาย ๆ คนเนี่ยก็เลยจะมานั่งรวมกันแล้วก็มากินเกี๊ยวพร้อมหน้าพร้อมตากันเป็นครอบครัว เพื่อต้อนรับปีใหม่นั่นเองครับผมความจริงแล้วผมก็เคยทำมานะแต่กลัวพังผมก็เลยได้ติดต่อเชฟมือโปรเรียกได้ว่ามืออาชีพมากๆสำหรับเชฟคนนี้ และยังเป็นรุ่นพี่คณะอีกด้วย เรียกได้ว่าสนิทมากทุกอย่างในร้านนี้บอกเลยว่าเกิดขึ้นจาก passion ของพี่เขาจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นไม่รอช้าขอเรียนเชิญเชฟแอร์
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
แล้ววันนี้นะครับเราอยู่กันที่ร้านยุ้งฉางต้องขอบคุณพี่แอ๋มากๆที่เปิดร้านให้พวกผมได้มาทำเกี๊ยวกันในวันนี้ เพราะว่าถ้าพูดถึงเกี๊ยวแล้วเนี่ยไม่เคยคิดถึงร้านอื่นเลย สั่งไปกินบ่อยมากที่บ้านช่วงโควิดที่ผ่านมาเนาะสั่งยุ้งฉางไปให้อาม่ากินอาม่าบอกว่าอร่อยน้อยมากที่อาม่าจะพูดอย่างนี้ที่บ้านเลยติดใจแล้วก็สั่งบ่อยมากและนอกจากนั้นเนี่ยพ่อแม่ผมยังแอบมากินกันเองเจอพี่แอ๋ด้วยพี่แอ๋ถามว่าอัพไม่มาเหรอไม่มา กินได้ที่ไหนครับพี่แอ๋ที่นี่คือที่ไหนครับ
ที่นี่คือร้านอาหารยุ้งฉางซอยอารีสัมพันธ์หกครับ
ครับผมอารีสามพันหก
เปิดตั้งแต่สิบโมงครึ่งจนถึงสามทุ่มครึ่งทุกวันเลย
แล้วก็สามารถสั่งได้ทางช่องทาง Delivery ทุกช่องทางครับผมก่อนจะเริ่มนี่ต้องมีอะไรบ้างครับผม
ครับผม วัตถุดิบที่เรามีวันนี้นะฮะเราก็คือวันนี้เราจะทำเป็นเกี๊ยวหมูเกี๊ยวหมูสับ
อ่า
สามารถใส่น้ำมันงาใส่ขิงใส่เหล้าจีนใส่กระเทียมกุ้ยช่ายแล้ววันนี้ไม่ได้ตามใจชอบเลยแต่วันนี้คือเราเอาเน้นแบบมินิมอลสุดๆ
อืม อ๋อก็แล้วแต่เนาะบางคนอาจจะแบบอยากกินไส้กุ้งก็ใส่กุ้งลงไปด้วยใส่อะไรก็ได้อ่า
ได้ใส่อะไรมาก็ได้เลยใช่โอเคเดี๋ยวเราจะลุยกันเลยแล้วกัน
ครับผม
ก็เอาเครื่องปรุงทุกอย่างใส่ไปได้เลยนะฮะ
อันนี้คือเกลือ
เกลือน้ำตาล
อ่าเครื่องเทศสารพัดของกุ๊กกิ๊ก
รวมก็เป็น
พอพอเกลือ
ทำอย่างนี้นะทำมืออย่างนี้
เดี๋ยวอ่ะเอ้ยมีวิธีคลุกเหรอ
ทำมือแบบว่าเนี่ย
ต้องเป็นท่านี้เท่านั้น
ใช่มันจะมันจะทำเป็นเหมือนทำมือเป็นเหมือนตะกร้อเหมือนในเครื่องคนเครื่องนวดอ่ะ
โอเค อ๋อ
แล้วต้องไปในทางเดียวกันนะ แต่ทีนี้มีวิธีที่หมูเด้งก็คือเดี๋ยวเนี่ยโกยมานะโกยใส่มือให้หมด
ปึ๊บ
อันนี้วางไว้นะอย่ายกขึ้นมานะเอามือกดแบบนี้ไว้ให้แน่น
อ่ะ โอเคอ่ะ I'm so sorry และนี่นะครับเราก็ได้ไส้เกี๊ยวเป็นที่เรียบร้อยนะฮะหลังจากการนวดคนด้วยท่านี้ แล้วก็ ปลา อ่าเรากลับไปทำให้อาม่ากินนะฮะเรามาถึงจุดที่เรียกได้ว่าสำคัญไม่แพ้กันในการทำเกี๊ยวซึ่งนั่นก็คือ
ก็คือการทำแป้งนะฮะการคลี่แป้งมาแป้งนี้ผสมมาให้แล้ว
อ่า อ๋อขอบคุณครับ
แล้วก็พักเรียบร้อยแล้ว
แม่ก็จะไม่เสร็จวันนี้นะครับ
ใช่แล้วก็เนี่ยเราแบ่งไว้เป็นชิ้นๆอย่างนี้จะเล็กจะใหญ่ก็ตามที่ชอบตัวนี้เอาทำให้มันใหญ่ๆมันจะได้ปั้นได้ง่ายๆหน่อย
โอเค
นะฮะเวลาทำแป้งไว้เงี้ยเราก็จะเอาผ้าหมาดๆหรือกระดาษหมาดๆเนี่ยปิดเอาไว้เพื่อไม่ให้แป้งมันแห้ง
อ๋อ
โอเคเดี๋ยวจะทำให้ดูหนึ่งอันแล้วเดี๋ยวก็ที่เหลืออัพทำให้หมดเลย
โอเค
เราจะเริ่มจากโรยแป้ง คือจริงๆถ้าเกิดตามวิธีจริงเนี่ยเราทำกันสองคนใช่ไหม
ครับผม
คือหน้าที่จะแบ่งกันก็คือคนนึงจะคลี่แป้งให้อีกคนนึงก็คือจะเอาไส้แล้วก็ห่อ
อ๋อ
เดี๋ยวทำให้ดูเลยแล้วเดี๋ยวเราช่วยกัน
ได้ครับ
แต่สีไม่ติด
ก็วันหลังก็จะได้จำไว้นะฮะเวลาออกไปข้างนอกก็จะไม่ต้องทาแป้งเยอะเดี๋ยวเขาจีบเราไม่ติด
ใช่ครับ เราเริ่มจากกดลงไปอย่างนี้
โห
มันก็จะเป็นก้อนกลมๆเราก็ค่อยๆปึ๊บ เข้าไปอย่างนี้พลิกปึ๊บ
เขาไม่ได้รีดอย่างนี้อ๋อ
อันนี้มันก็จริงๆมันไม่ใช่แป้งเกี๊ยวโดยเฉพาะมันแป้งที่ทำเปียงมันก็จะค่อนข้างเหนียวแต่ก็มันก็จะหนึบเวลาเรากิน
อ๋อเขามี texture เวลากิน
ใช่ อ่ะทีนี้มารองรับไส้
ครับ
มาอยู่ตรงกลางแล้วเราก็ห่อพับมาเลย พับอย่างนี้ แล้วก็จีบให้มันติดกัน แล้วก็เพื่อความเป็นสิริมงคลเราจะทำให้มันเป็นรูปเหรียญทองของจีนเออ
ตอนรับตรุษจีน
ก็คือการพับมาอย่างนี้ แล้วก็บีบ
อ่ะได้ละแล้วก็ จับตรงกลางอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
นี่
ปึ๊บปึ๊บ
ลากไส้มาตรงกลางลากอย่าให้มันเป็นแบนอย่างนั้นลากอย่างนี้ให้มันให้มันเข้ามาแบบทีละเนี่ยให้มันเป็นกลมมาใช่
แล้วกลมๆอ๋อโอเค
อยากให้มันติดสนิทเราเอาน้ำทาก่อนรอบ
อ๋อ งั้นเราลองจับเวลาไหมอีกสิบแปดชิ้นเนี่ยเราใช้เวลาเท่าไหร่กว่าจะได้กิน
หนึ่งสองสาม
ไป โอเคพี่แหแล้วอย่างนี้เราต้องต้มประมาณกี่นาที
ก็เดี๋ยวเราจะน่าจะต้มประมาณเจ็ดนาทีอะไรเงี้ยฮะเจ็ดนาที
อ๋อโอเค
น่าจะน่าจะสุก
เรียบร้อยครับนะฮะกินกับน้ำจิ้มสูตรของยุ้งฉางที่เรียกได้ว่าอันเนี้ยติดใจมากอร่อยมากนะครับอ่ะพี่แอ๋ตักให้ผู้ใหญ่ตักให้ผู้ใหญ่ตักให้ผู้ใหญ่อ่า
เอาต่อ ครับขอบคุณครับ
ครับผมแต่พี่นะครับก่อนจะกินเนี่ยผมก็มีอีกหนึ่งของขวัญจะมาบอกซึ่งนั่นก็คือ Wipe Up Chinese New Year Set นะครับยังไงก็อย่าลืมไปติดตามกันนะฮะสามารถเข้าไปซื้อได้ที่ Line My Shop Wipe Up ที เอช นะครับเดี๋ยวขึ้นมาให้ตรงนี้นะฮะบอกเลยว่าพิเศษมากๆนะเพราะว่าจะมี photocard ทั้งหมดสามแบบนะครับจะ random ไปกล่องละหนึ่งใบนะครับที่มีคำว่าฝูที่ผมเขียนเองด้วยนะครับยังไงต้องรีบไปซื้อกันแล้วนะฮะเพราะว่ามีจำกัดเพียงแค่แปดสิบชุดเท่านั้นเปิดขายวันนี้แล้ววันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเข้าไปซื้อได้ตามลิงก์ข้างล่างเลยนะครับ
กินเลยไหม
กินกินได้เลยครับไป
อ่ะมา อืม
อืม
เยี่ยม
แล้วในปีนี้นะฮะก็บอกเลยว่าดีใจมากๆที่ได้ร่วมฉลองตรุษจีนไปกับพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับแล้วก็ได้ร่วมฉลองไปกับทุกคนใน Just Up ด้วยที่อยู่ด้วยกันนะที่นี้นะครับก็ปีนี้เนี่ยยังไงก็อยากจะบอกว่าชุนเจียควายเล่อกงสีฟ้าฉายขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในปีใหม่นี้นะครับแล้วก็ปีหน้าบอกเลยว่าจะมีโปรเจกต์อีกมากมายให้ทุกคนได้ติดตามแน่นอนยังไงก็ติดตามมาต่อไปแล้วขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะครับวันนี้ไปกินเกี๊ยวกันดีกว่านะครับแล้วเจอกันเทปต่อไปลาไปก่อนวันนี้ขอบคุณพี่แอ๋มากนะครับกับร้านยุ้งฉางนะครับขอบัคุณมากนะครับใครว่างก็แวะมากินได้นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีคร
ได้คร บ คัรับ
บ